นนี้เขาจะมาแชร์วิธีการนำสไส y o u u u b e เทิง Android Auto โดยที่เขาว่าต้องเสียเงนินซื้ออุปกรณ์เสริมเนาะโดยผ่านแอปสมาตาก่ออื่นให้เขาโครมแล้วเชิญคำว่า A A A D A3 ตัวดีตัวนึงเนาะหลังจากเข้าไปแล้วให้เลื่อนลงมาแล้วคลิก,ลก,ลกที่ go to download แล้วมาเบึง access เนาะแล้วจากนั้นให้ดาวน์โหลดนำเนินการดาวน์โหลดไปเลย หลังจากดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้ว mm. ให้โอเพนหรือว่ากดเปิดเนาะแล้ว mm. ติดตั้งหลังจากติดตั้งสำเร็จให้เข้าไปที่ตั้งคา่าเ mm. พือ่อเปิดอนุญาตการเข้าถึงแอปเนาะหลังจากเข้าเรียบร้อยแล้วให้กลับมาทีแอป,ปแล้วกดคาว่าเฟอร์มาตาออโต้หลังจากนั้นให้กดคาว่าติดตั้งขั้นตอนนี้ให้ระมัดระวังนอพราวาเขาได้โค้ต้าในการดาวน์โหลดแค่ครั้งเดียวทาเขาเฮ็ดผิพาดก็คือจะอสามารถดาวน์โหลดได้และต้องรอถ่ายอีก30วันจึงจะสามารถดาวน์โหลดแอป,ปนี้ได้อีกเพราะว่าเราโหลดแบบฟรีเนาะไม่ได้เสียเงิน คือทางไหนอยากเสียเงินก็สามารถคลิกและต่อเพื่อเสียเงินแล้วก็จะได้ลิกนแอป,ปนี้ได้สำหรับผู้นี้ใช้ฟรีนาะมาต่อกันเลยหลังจากที่เราโหลดแอปเฟอร์มาตาสำเร็จแล้วมันจะมีแอปเฟอร์มาตาคอนโทรลจะกดติดตั้งเฟอร์มาตาคอนโทรแล้วมันก็จะเร้งขึ้นมาเป็นเฟอร์มาตาโอโต้ให้เขาก็จะต้องโหลดอีกเส้นกันเนาะหลังจากโหลดทั้งสองเฟอร์มาตานี้แล้วให้เขากดโอเพน และเมื่อเข้าไปในแอปนะมันจะขออนุญาตเหตุการ์เข้าถึงสะนัเขาจะต้องกดอนุญาตหรือกดอะรเาเนาะแล้วจะสังเกตเห็นแทบทั้งรูมเนาะเป็นปคล้ายคล้าย o u t ยูทูบเนาะแสดงว่าเขาดาวน์โหลดสําเร็จแล้วจากนั้นให้เขาไปเสื่อมต่อ Android Auto U ลดของเขาเลยเดี๋ยววิธีเสื่อมต่อจะมีอีกคลิปหนึ่งเนาะให้ไปเบิ่งได้หลังจากเขาเสื่อมต่อแล้วก็จะสังเกตเห็นว่าจออินเทอร์เทนเมนต์ของเขามีหน้าต่างแบบนี้เนาะให้เขาสังเกตไปที่แอปเฟอร์มาตา U T จอของเขาเลยให, Auto ยห,กกหนาานน้้้าาาต่งก็็จะะเปปรมณีแลว กดบอลคี่เป็นฮุบยูทูป YouTube นเนาะอันนี้จะอินตามอินเทอร์เน็ตของโทรศัพท์เฮาเลยเด้อร์หลังจากเข้ามาแล้วมันก็นจะขึ้นหน้าตาแบบน,นี้เนาะถ้าเขาอยากซอฟเพลงอย่างให้เขากดคีย์แบนขยายเมื่อแป้นพิมพ์ขึ้นเนะาะมาสังเกตที่โทรศัพท์เองก็จะเด้งแป้นพิมพ์ขึ้นมาตัวนี้สามารถพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษได้ที่หน้าจอถ้าเขาอยากเปลี่ยนเป็นภาษาอื่นๆเนาะแม่ไหมาเปลี่ยนจากโทรศัพท์แล้วก็พิมพ์เมื่อพิมพ์โทรศัพท์มันก็นจะขึ้นอยู่คิจอเฮาเลยแล้วถ้าสมมติว่าเขาเบินตร์นดดดหนน้้าจอไปกตติมััะบ่ยูทู การลิ้นก็คือลิ้นคืออยู่ iPad หรืออยู่โทรศัพท์เขาเลยตามแต่วันมันมาในรูปแบบการเสื่อมพานอินดอร์ออโต้แล้วลิ้นภายดนรถซื้ออันนี้ก็คือตามอินเทอร์เน็ตของมือถือเขาเลยและที่สำคัญนาะเขายังสามารถปรับความละเอียดความไวของวิดีโอได้คือเขาิ่นอยู่ในโทรศัพท์หรือแท็บเล็ตของเขาเลยภากระล้อไปเฮตุเพียงเด้อ